O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance.
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิต
สวัสดีค่ะ ดิฉัน พรสุดาพุกประเสริฐ งานประชาสัมพันธ์ กลุ่มอำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยงจันทร์สุพรรณสาม ซึ่งจะได้นำเสนอเนื้อหาสาระ ความรู้ ตลอดจนการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ท่านดอกเตอร์อำนาจเหลือน้อย วันนี้เรามีสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกัน จะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามารับชมกันได้เลยค่ะ
High Performance Model โดยดร.อำนาจเหลือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม โรงเรียนอนุบาลหนองหญ้าไซวัดหนองหลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ภายใต้การบริหารงานของนางสาวสุรางค์เข็มเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหนองหญ้าไซวัดหนองหลวง โรงเรียนอนุบาลหนองหญ้าไซได้มีการปลูกฝังให้นักเรียนสามารถคิดวิเคราะห์และสามารถพึ่งพาตนเองได้และยังจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายเพื่อให้นักเรียนรู้จักหน้าที่ของตนเองและมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมและสังคมและเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญส่งผลให้นักเรียนมีสมรรถนะสูง นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่เจ็ดสิบได้รับรางวัลเหรียญทองระดับเขตพื้นที่งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ด และได้รับรางวัลเหรียญทองระดับเขตพื้นที่งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่เจ็ดสิบสอง
ครูจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญใส่ใจดูแลนักเรียนพัฒนาตนเอง และมีการสอนที่หลากหลายจนได้รับรางวัลต่างๆ มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง และพัฒนาศิษย์ให้เป็นคนดีของสังคมในภายภาคหน้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรางค์เข็มเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหนองยะไซวัดหนองหลวง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม โรงเรียนอนุบาลหนองยะไซจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
เป็นผู้นำในการจัดการศึกษา โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โดยนำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม มาบริหารและจัดการสถานศึกษา จนได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น สี่ ปีซ้อน และได้รับรางวัลโอเปกอวอร์ดระดับชาติโรงเรียนอนุบาลหนองหญ้าไซวัดหนองหลวงได้จัดอาคารและสถานที่ให้มีความพร้อมสำหรับนักเรียน มีความปลอดภัยและเพียงพอต่อผู้เรียน จึงทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงทำให้ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดการนิเทศภายในสถานศึกษาที่เป็นแบบอย่างได้และผ่านการประเมินจากสมสรอบที่ห้า ผลการประเมินสมสระดับการศึกษาปฐมวัยได้รับการประเมินอยู่ในระดับดีมาก และผลการประเมินสมสในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานได้รับการประเมินอยู่ในระดับดีมาก
C compliance, compliance.